ท่านผอจากสุดกลุ่มสมุทรปราการเขตหนึ่งบอกว่าสีอาสีเขตสองนะครับบอกว่าสีแสดเกินนะครับ
ไม่เกินครับที่เกินเนี่ยคืออายุเกินอายุเกิน
คนเกินหรือน้ำหนักเกินครับ น้ำหนักเกิน
น้ำหนัก ซ้อมมาสามเดือนซ้อมมาสามเดือน
มาด้วยเพลงแรกมาร์ชฉะเชิงเทรานะครับโอ้โหไม่ธรรมดาดูสเต็ปมือซะก่อนโอ้โห อย่าเหวี่ยงแรงนะครับอย่าเหวี่ยงแรง
ยกมือขึ้นนี่ก็ดีแล้วนะครับปกติซ้อมยกมือไม่ขึ้นนะครับนี่ไปจับนวดมาแล้วหลายหลายหลายที่
อ่าดูดูความสง่างามของมาร์ชฉะเชิงเทรานะครับนี่มีการรวมตัวกันนะครับก่อม็อบหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับเป็นการแปรขบวนแถวโอ้โห เล่นลายมือสวยงาม
ชมกันเองชมกันเองครับ เรื่องงานนี้ชมกันเองครับชมกันเอง สีฟ้าสีฟ้าถ้าจะไม่เก็บเสียงจะปรับแพ้นะครับเพราะข่มขู่ สีฟ้านะครับถ้าไม่เก็บเสียงจะถือว่าปรับแพ้เพราะข่มขู่สีแสด
พิธีกรเป็นกลางอยู่แล้วนะครับ
เป็นกลางครับเป็นกลาง
เป็นกลางเราไม่เชียร์สีใดที่หนึ่งเพียงสีเดียวนะครับเราเชียร์ทุกสีเดี๋ยวเราจะเชียร์สีฟ้าให้เต็มที่เลยนะครับ
ไม่เชียร์ครับ เพลงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับเราไม่ค่อยได้ยินนะเพลงนี้สู้ๆซ่าๆเนี่ย
เพลงนี้สมัยอยู่ประถมก็มีแล้วนะครับปัจจุบันนี้อายุสามสิบสี่ปีก็ยังคงมีอยู่นะครับเพลงอมตะนะครับเพลงอมตะนิรันดร์กาล
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง